จงจัดเรียงชีวิตให้ดีที่สุดในทุกขณะนะของปัจจุบันขณะ นะคือคือต้องรู้ในเรื่องราว priority นะของการมีชีวิตที่ก้าวเดิน อย่าหยุดนั่งแช่อิ่มตนเอง เพราะยังไปต่อได้อีก ไปต่อได้อีก และดีขึ้นได้อย่างมหัศจรรย์ชีวิต นั่นคือเรียกว่า Amazing Life คุณอยากมีชีวิตที่เป็น Amazing Life นะคะเราก็ต้องเป็น Amazing ของเราเองนะก็ชีวิตเป็นของเรานะคะจะ Amazing นะหรือจะ Suffering มันก็คือขึ้นอยู่กับเรานะจะทำให้มันเป็นอะไรที่ว้าวนะเราก็สร้างด้วยตัวเราเองนะจะเป็นอะไรที่อมทุกข์นะเราก็อมทุกข์ด้วยตัวเราเองนะเพราะนะคะตอนนี้เราต้องรู้ว่าทุกข์เราก็สร้างด้วยตัวเอง สุขเราก็สร้างด้วยตัวเราเองนะสองมือหนึ่งสมองสองมือนะคะคุณสร้างทุกสิ่งนะให้ตัวเองเป็นได้อย่างที่ตนเองต้องการ